เริ่มต้นกันที่การแถลงข่าวของพันธมิตรกันก่อนนะครับอาจารย์ปานเทพ
ค่ะ
พัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพูดถึงการประชุมมรดกโลกที่ฝรั่งเศสครับพบว่าฝ่ายไทยยังคงต่อสู้เพียงเพื่อให้มีการเลื่อนการพิจารณาแผนบริหารจัดการพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารเท่านั้นส่วนการถอนตัวจากภาคีมรดกโลกก็เป็นเพียงแค่คำขู่ขณะที่กัมพูชาและยูเนสโกได้สนับสนุนและเตรียมให้มีการลงมติบูรณะปฏิสังขรณ์ปราสาทพระวิหารซึ่งเทียบเท่ากับการส่งผู้สังเกตการเข้ามาในพื้นที่ซึ่งจะทำให้ไทยนั้นไม่สามารถผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ได้ทั้งนี้คณะกรรมการมรดกโลกซึ่งมีทั้งหมด
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ประเทศมี เจ็ด ประเทศนะครับมีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกับไทยขณะที่อีก สิบสี่ ประเทศเห็นด้วยกันกับกัมพูชาก็เลยเชื่อว่าหากมีการลงมติวาระการประชุมฝ่ายไทยนั้นมีแนวโน้มที่จะแพ้ในการขอมติจากที่ประชุมครับนอกจากนี้อาจารย์ปานเทพบอกด้วยว่าพบว่าสมเด็จฮุนเซนนั้นพยายามให้เปิดวาระการประชุมเรื่องปราสาทพระวิหารโดยเร็วที่สุดในการประชุมครั้งนี้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้ไทยมีเพียง สี่ แนวทางที่จะดำเนินการได้ก็คือการถอนตัวจากคณะกรรมการมรดกโลกก่อนการประชุมและไม่ยอมรับผลการประชุมใดๆทั้งสิ้นยูเนสโกอาจมีความพยายามเกลี้ยกล่อมไทยให้รับมติประนีประนอมนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนกับไม่ให้มีการประชุมในรัฐบาลชุดนี้ หรือมีการประชุมอีกครั้งเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งความคิดของข้าราชการบางส่วนที่ต้องการให้ไทยเข้าประชุมแต่ถ้าถ้าแพ้มติค่อยถอนตัวจากภาคีมรดกโลกอย่างไรก็ตามหากทำเช่นนี้ไทยจะถูกบันทึกว่าเป็นเสียงข้างน้อยและแพ้มติการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสุดท้ายก็คือถือว่าไทยแพ้นั่นแหละและไม่มีการถอนตัวจากภาคีมรดกโลกดังนั้นอาจารย์ปานเทพก็เลยเรียกร้องให้คุณสุวิทย์แสดงท่าทีให้ชัดเจนว่าต้องการถอนตัวจากภาคีมรดกโลกก่อนการบรรจุวาระการประชุมในเรื่องดังกล่าวครับ
ค่ะขณะที่คุณประพันธ์คูณมีนะคะโฆษกคณะกรรมการป้องกันราชอาณาจักรไทยก็มองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นว่ายูเนสโกไม่ยึดมั่นในหลักการนะคะแล้วก็ไม่มีการถามความเห็นประชาชนในพื้นที่ด้วยรวมทั้งไม่หาข้อเท็จจริงว่ามีการรุกล้ำอธิปไตยของไทยหรือไม่ซึ่งเป็นเหตุผลทั้งหมดนี้นะคะก็มีมากพอเพียงพอที่จะทำให้ไทยนั้นถอนตัวจากการเป็นภาคีมรดกโลกคุณประพันธ์ยังตั้งข้อสังเกตว่านายฮุนเซนต้องการให้ยุติการประชุมครั้งนี้ซึ่งจะแสดงให้เห็นความล้มเหลวของรัฐบาลที่อาจเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคการเมืองหนึ่งนายประพันธ์ยังเรียกร้องให้ประชาชนแสดงพลังกดดันให้ไทยนั้นถอนตัวจากการเป็นภาคีมรดกโลกด้วยค่ะขณะที่เรือตรีแซมดินเลิศบุตรเลขาธิการพรรคเพื่อฟ้าดินก็บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาคณะทำงานของพรรคเพื่อฟ้าดินสามคนถูกตำรวจสน.บางชันจับกุมขณะไปติดป้ายโหวตโนที่ถนนเสรีไทยก็พบว่ามีบุคคลสวมเสื้อแจ็คเก็ตพรรคเพื่อไทยสองคนค่ะแล้วก็มีตำรวจหลายนายทีเดียวเข้าแสดงตัวจับกุมทีมงานของพรรคไปสอบสวนที่สน.บางชันแต่ว่าไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาก่อนจะปล่อยตัวไป โดยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการข่มขู่พรรคจึงอยากจะฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ตรวจสอบผู้ใต้บังคับบัญชาว่าควรทำเช่นนี้หรือไม่ขณะที่ลุงจำลองนะคะพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจมาจากว่าตำรวจได้รับการร้องขอจากพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่ยืนยันว่าพรรคเพื่อฟ้าดินไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่การระดมโหวตโนนั้นเป็นการทำเพื่อประเทศชาติบ่ายวันนี้เรือตรีแซมดินจะเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.บางชันค่ะเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวหากพบว่าไม่มีการทำผิดตามที่กล่าวอ้างและเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวทีมงานของพรรคก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขณะที่ พลเรือโทประทีปชื่นอารมณ์พร้อมด้วยแนวร่วมพันธมิตรค่ะวันนี้ก็เคลื่อนขบวนรณรงค์โหวตโนไปตามถนนลาดพร้าวไปถึงแยกรามคำแหงถนนพัฒนาการศรีนครินทร์นะคะแล้วก็เรื่อยไปจนถึงปากน้ำสมุทรปราการได้รับการตอบรับจากประชาชนตลอดสองข้างทางเป็นอย่างดีค่ะ
ไปดูรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนกันสักหน่อยนะครับกรณีที่มีทีมงานติดตั้งป้ายรณรงค์โหวตโนถูกตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางชันควบคุมตัวไป นายณัฐเดชสุขนะครับนายวิษณุแซ่หยี่และนายโสพลแซ่ตันนั้นถูกตำรวจสน.บางชันจับกุมพร้อมยึดรถกระบะอีซูซุดีแม็กสีเทาเลขทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์เก้าห้าหนึ่งเจ็ดเชียงรายภายในนั้นมีป้ายหาเสียงรณรงค์โหวตโนของพรรคเพื่อฟ้าดินเบื้องต้นตำรวจไม่อนุญาตให้ติดโดยตำรวจนั้นไม่อนุญาตให้ติดตั้งป้ายดังกล่าวนะครับอ้างว่ามีข้อความล่อแหลมก่อนที่จะควบคุมตัวทั้งสามรายไปสอบสวนที่สถานีตำรวจเพื่อทำการสอบปากคำพร้อมตรวจสอบทะเบียนประวัติอาชญากรรวมถึงถ่ายรูปทำประวัติจากนั้นได้นำตัวทั้งสามคนไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดแต่ไม่พบว่าใครมีฉี่สีม่วงมีเพียงนายโสพลเท่านั้นที่ถูกปรับจำนวนหนึ่งร้อยบาทในข้อหาไม่พกบัตรประชาชนนะครับการจับกุมในครั้งนี้ไม่มีการแจ้งข้อหาหรือลงบันทึกประจำวันแต่อย่างใดจากการสอบถามนายณัฐเดชสุขนั้นทราบว่าได้รับหน้าที่ให้นำป้ายหาเสียงรณรงค์โหวตโนไปติดในพื้นที่บางชันเป็นวันแรกป้ายดังกล่าวเป็นป้ายชุดใหม่นะครับมีข้อความว่าโหวตโนต่อต้านระบอบทักษิณในระหว่างที่กำลังติดตั้งป้ายบริเวณถนนวงแหวนรอบนอกตัดกับเสรีไทยมีชาวบ้านขับขี่รถจักรยานยนต์ประมาณ สี่ถึงห้า คันรวมไปถึงรถยนต์และรถสายตรวจของตำรวจบางชันขับตามมาก็มีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบหลายคนร่วมกับชาวบ้านซึ่งบางรายนั้นใส่เสื้อแจ็คเก็ตที่มีโลโก้พรรคการเมืองบางพรรคติดตั้งอยู่เข้าขวางไม่ให้มีการทำการติดตั้งป้ายโดยอ้างว่ามีข้อความที่ไม่เหมาะสมและถูกควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจนครบาลดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการควบคุมตัวเกือบห้าชั่วโมงก็ได้ปล่อยตัวทั้งสามรายหลังจากที่นางพรจนาจำเนียนฝ่ายประสานงานพรรคเพื่อฟ้าดินและมวลชนกว่า ยี่สิบ คนรวมไปถึงสื่อมวลชนเดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลบางชันเพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งนี้ในช่วงบ่ายวันนี้เรือตรีแซมดินเลิศบุตรเลขาธิการพรรคเพื่อฟ้าดินเนี่ยก็จะเดินทางไปที่สน.บางชันเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวด้วยครับ
ค่ะพี่น้องคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะพี่น้องเห็นเหตุการณ์ไหมคะว่ามันลำดับมาอย่างไร ตอนแรกไปจับกุมเขาบอกว่าไปติดป้ายโหวตโนเนี่ยทำไม่ได้ อนุญาตให้ติดไม่ได้ก็เลยจับเขามา จับเขามาทีนี้จะแจ้งข้อหาอะไรล่ะนะ แจ้งข้อหาอะไรป้ายโหวตโนมีข้อความหยาบคายที่ไม่สมควรติดไหมพี่น้อง ไม่มีใช่ไหมมีแต่รูปหน้าเหี้ยเฉยๆใช่ป่ะ มันก็ไม่ได้หยาบคายอะไร เพราะฉะนั้นแล้วเขาหาข้ออ้างไม่ได้ที่จะจับกลุ่มกลุ่มพันธมิตรเนี่ยนะคะก็เลยไปตรวจค้นประวัติอาชญากร มีการไปตรวจปัสสาวะ เรื่อยไปจนถึงตรวจบัตรประชาชน พี่น้องดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสิคะ ว่ามันค่อนข้างจะแปลกๆไหมคะนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการไปเฝ้าป้ายหาเสียงนะนำกำลังไปเฝ้าป้ายหาเสียงกันหลายร้อยนายทีเดียว แต่ว่าถามว่าถ้าระหว่างมาจับกลุ่มคนที่ไปติดป้ายโหวตโน กับไปจับกลุ่มคนที่ฉีดพ่นข้อความบนป้ายหาเสียง ทั้งคำที่หยาบคายก็ดีนะคะทั้งการทำลายป้ายก็ดีตำรวจควรจะไปจับกลุ่มคนพวกนั้นมากกว่าใช่ไหมแต่ว่านี่มาจับคนที่ไปติดป้ายโหวตโน ก็ไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยคิดอะไรกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง คนที่ถูกจับกุมนะถูกจับกุมเมื่อคืนนี้และไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถฟ้องกลับได้ ในสามกรณีด้วยกันข้อหาที่หนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกลั่นแกล้งนะกลั่นแกล้ง ทำให้เสียเวลาทำมาหากินใช่ไม่ใช่พี่น้องปฏิบัติสองมาตรฐานเพราะว่าพรรคการเมืองอื่นเขาก็สามารถไปติดได้นะป้ายโหวตโนก็เป็นป้ายของพรรคเพื่อฟ้าดินเราก็สามารถไปติดได้เพราะว่ากกตไม่ได้ห้ามติดเนี่ยกกตแค่บอกว่าป้ายข้างหลังเวทีเนี่ยมันใหญ่เกินไปแต่ป้ายอื่นไม่ได้ว่าอะไรใช่ไม่ใช่พี่น้องเพราะฉะนั้นถือว่าติดตั้งได้การที่เจ้าที่ทำแบบนี้ถือว่ากลั่นแกล้งประชาชนก็ฟ้องกลับไปเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบัตรประชาชนเนี่ยไม่รู้ว่ามันมี กฎหมายอะไร
มีครับ
มีใช่ไหมแต่ถามว่าถ้าถ้าสมมุติคนที่ยังได้บัตรเหลืองต้องพกบัตรเหลืองติดตัวไปตลอดเวลาไหมพี่น้องนะแล้วก็มาแจ้งข้อหาไม่พกบัตรประชาชนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะคะทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นการ
มีครับ
จับกุมไปในการที่ไปติดป้ายนะคะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของการ ติดป้ายก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นการปฏิบัติสองมาตรฐานเพราะว่าพรรคการเมืองอื่นเขาก็ติดได้พรรคเพื่อฟ้าดินก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าตำรวจบอกว่าถ้อยคำที่หยาบคายไม่เหมาะสมถามว่าแล้วป้ายที่มันมีข้อความว่าอย่ามาทำงานอะไรนะอย่ามาทำนาบนหลังกูเนี่ยไอ้คำว่ากูมันหยาบคายไหมนะเลี้ยงแม่ด้วยลำแข้งอะไรแบบเนี้ยมันถือว่าเป็นการขัดต่อหลักศีลธรรมอันดีของสังคมไหมอันนี้ต้องถามไปอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันนะคะว่า ตกลงแล้วเนี่ยเอามาตรฐานไหนมาเป็นมาตรฐานในการทำงานกันแน่นะคะพี่น้องก็เดี๋ยววันนี้คงมีความชัดเจนเกิดขึ้นค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวรอพี่แซมดินไปคุณอาแซมดินไปที่สน.บางชันก่อนแล้วเดี๋ยวคงได้รู้ว่าจะมีการฟ้องกลับเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยหรือเปล่ากระทำการเกินกว่าเหตุด้วยหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อกี้พี่แพรบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจเนี่ยคิดอะไรอยู่ผมเชื่อว่าทุกคนที่เนี่ยรู้ว่าตำรวจคิดอะไรอยู่ก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปละกันเราเลือกมองในแง่ดีว่าถ้าเกิดว่าโหวตโนไม่มีผลคงไม่ดิ้นกันพล่านขนาดนี้นะครับ
ค่ะ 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 อืม